ครับ สวัสดีครับ นักเรียน I P.4 ที่น่ารักทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับครูกฤษ เนติประวัตินะครับ ในชั่วโมงดนตรีเมโลเดี้ยน นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาฝึกเสียงสูงกัน เน้นที่เสียงสูง นะครับ แล้วก็เพลงก็ยังอยู่ในบันไดเสียง C major นะครับ ในช่วงนี้ครูจะพยายามเพลงไม่ไม่ค่อยมี sharp มีแฟลตมาก ไม่ยากจนเกินไป คราวที่แล้วนี่ จัดหนักไปหน่อย นะครับ ก็ให้รู้เครื่องหมายแปลงเสียงนะครับ ให้พอเข้าใจ แต่ในช่วงนี้เรามาฝึกเพลงทั่วๆไปนะครับ อันนี้เป็นเพลง The Yellow Rose of Texas เป็นเพลงในสไตล์คันทรีนะครับ ก็ อาจจะเคยได้ยินในหนังการ์ตูนในหนังคาวบอย นะครับ เพลงนี้ลองฝึกกันดู เพลงนี้เราก็จะไปเน้นที่เสียงสูง ดูการเคลื่อนย้ายของนิ้วมือ ค่อยๆค่อยๆฝึก นะครับ I P.4 นี้สามารถอยู่แล้วนะครับ ครูเชื่อในความสามารถของนักเรียน I P.4 อ่าเดี๋ยวมาลองโน้ตจับจังหวะ ให้ได้เช่นเคย ถ้าเกิดครูดีดนิ้วอ่าคือลงนี้ก็คือจังหวะที่หนึ่ง จะได้รู้อ่ามีมาก่อนมาหลัง อย่างไรอ่าลองจับจังหวะกันดูอ่าเดี๋ยวครูขึ้นโน้ต จดทันนะช้าๆ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวร้องเป็นจังหวะไปช้าๆพร้อมๆกันจับจังหวะได้ร้องโน้ตได้ก็สบายมากอ่ะพร้อมนะครับเตรียมนะครับหนึ่งสองสามซอนมีซอนซอนซอนลาซอน ฟามีซอนโดเรมี มีมีซอนซอนมีมีเร โดทีโดเรมีเร ซอนมีซอนซอนซอนลาซอน ฟามีซอนโดเรมี ซอนซอนฟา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 มี เรโดซอนมีเรโด อันนี้จริงๆแล้วเพลงนี้ค่อนข้างเร็ว เร็วมากแต่ครั้นี้พยายามลดจังหวะลงมาให้มันช้าเดี๋ยวจะร้องให้ช้าลงกว่านี้นิดหนึ่ง โอเคนะครับอ่ะอีกรอบ <coughs> บางทีเดี๋ยวเสียงหายไปนี่บางที เดี๋ยวงง <laughs> อ่ะลองดูอีกครั้งหนึ่ง พร้อมหนึ่งสองสามซอนมีซอนซอนซอนลา ซอน ฟามีซอนโดเรมี มี ซอนซอนมีมีเร โดทีโดเรมีเร ซอนมีซอนซอนซอนลาซอน ฟามีซอนโดเรมี ซอนซอนฟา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 มี เรโดซอนมีเรโด จับจังหวะให้ได้ <coughs> ร้อง ร้องให้เข้าใจโน้ตตามทันนะครับ เพลงค่อนข้างเร็วหน่อยจดทันนะเดี๋ยวครูขึ้นไป ขึ้นไว้ <coughs> อ่ะอีกรอบหนึ่ง นะครับเดี๋ยวค่อยๆร้องไปอีกสักรอบหนึ่ง โอเคนะครับอ่ะเตรียม หนึ่งสองสามซอนมีซอนซอนซอนลาซอน ฟามีซอนโดเรมี มีมีซอนซอนมีมีเร โดทีโดเรมีเร ซอนมีซอนซอนซอนลาซอน ฟามีซอนโดเรมี ซอนซอนฟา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 มี เรโดซอนมีเรโด อ่าเดี๋ยวไปดู เมโลเดียนจัดเลย ส่วนใหญ่มีกันทุกคนอยู่แล้ว นะครับ อ่าดูช้าๆว่านิ้วมืออย่างไร นะครับ อ่า นะครับคือเราวางมือพยายามวางมือแล้วก็ให้รู้ว่าตรงนี้ฟานี้ซอนนี้ พยายาม กะจังหวะให้ได้ อ่าอย่างเงี้ยซอนมีเนี่ยเริ่มมาวางมือซอนมีอ่าเดี๋ยวดูช้าๆพร้อมอย่าง อ่าเห็นนะ หนึ่งสองสาม ซอนมีซอนซอนซอนลาซอน ฟามี ซอน โด เรมี มีมีซอนซอนมีมีเร โดทีโดเรมีเร อ่าโอเคนะตรงนี้แล้วกลับมาเหมือนเดิม ซอนมีซอนซอนซอนลาซอน ฟามี ซอน โดเรมี ซอนซอนฟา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 มี เลโดซอนมีเลโด อ่ามีห้องนี้ ค่อยๆหัดเคลื่อนนิ้วไป ค่อยๆเป็น step <laughs> อ่าใหม่เอาใหม่ดู โอเค อ่าเริ่มนี่อ่ามีเรามาอยู่ตรงนี้เลยซอนมี เห็นไหมเอาหนึ่งสองสาม ซอนมีซอนซอนซอนลา ซอน ฟา มี แล้วก็ซอน โดเรมี มีมีซอนซอน โทษทีซอนอยู่นี่มีมีซอนซอนมีมีเล โดทีโดเรมีเร กลับไปที่เดิมซอนมีซอนซอนซอนลาซอนฟามี ซอน โด เรมี ซอนซอน ทางนิ้ว ฟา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  มี เลโด ซอน มีเลโด คือเราคำคำเราต้องรู้ว่าเออตรงไหนมีอยู่ตรงไหนนิ้วมือเราก็คุม คุมโน้ตให้ได้นี่แหละ ค่อยๆฝึก จับทางดีๆสมาธิดีๆอ่ะมองเห็นนะอีกรอบอีกรอบ ซอน มีซอนซอนซอนลาซอน ฟามี ซอนโดเรมี มีมีซอนซอนมีมีเล โดทีโดเรมีเล อ่ะมองเห็นนะ ซอนมีซอนซอนซอนลาซอน ฟา มีกำนิ้ว ขยับนิ้วซอน โดเรมี ซอนซอนฟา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  มี เลโด ซอนมีเล โด อ่า เห็นนิ้วเนะเห็นนิ้วมือนะ ค่อยๆฝึกไป ช้าๆ ขยับเพลงนี้ค่อนข้างเร็วพอเราวางมือปุ๊บนิ้วมือมันคล่องมันจะไปเลย อ่ะอีกรอบ อ่า ลองโน้ตเป็นจังหวะเลย แล้วขยับนิ้วตึงตามแบบเมื่อสักครู่เนี่ยลองดูอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปดูครูสาธิตการเป่าพร้อมกันอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามซอนมีซอนซอนซอนลาซอน ฟามีซอนโดเรมี มีมีซอนซอนมีมีเร โดทีโดเรมีเร ซอนมีซอนซอนซอนลาซอน ฟามีซอนโดเรมี ซอนซอนฟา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 มี เรโดซอนมีเรโด อ่ะเดี๋ยวไปชมการสาธิต ไล่มือไล่นิ้วไปเลย I P โฟร์ นิ้วมือคล่องอยู่แล้ว นะครับแล้วไปชมการสาธิตแล้วเดี๋ยวครูลองโน้ตซ้ำอีกทีหนึ่ง จะได้เข้าใจ ไปดูพร้อมกันครับพร้อมยังเตรียมหนึ่งสองสามไปชมกันครับ ครับสวัสดีครับพบกันอีกนะครับในเพลง The Yellow Rose of Texas อ่าเดี๋ยวมาดูโน้ตกันเดี๋ยวจะร้องโน้ตให้ฟังช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพลงนี้เป็นการฝึกเสียงสูงนะครับ ว่าจะเคลื่อนนิ้วไปอย่างไรนะครับเมื่อไป เสียงสูงกันนะครับลองฝึกกันดูเดี๋ยวจะร้องช้าๆดูรูปนิ้วนะครับว่าการเคลื่อนนิ้วเป็นอย่างไรนะครับพร้อมไหมยังช้าๆนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆนับเตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม ซอนมีซอนซอนซอนลาซอน ฟามีซอนโด เรมี มี มีซอนซอนมีมีเร โดทีโดเรมีเเร ซอนมีซอนซอนซอนลาซอน ฟามีซอนโดเรมี ซอนซอนฟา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 มี เรโดซอนมีเรโด ก็กางมือดีๆต้องแม่นๆหน่อยนะครับบางที อ่าต้องเล็งโน้ตแล้วก็วางมือดีๆนะครับหวังว่าคงจะเล่นกันได้ แล้วพบกันใหม่นะครับในบทเพลง ครับไปชมดูกันแล้วนะ หวังว่าคงจะเข้าใจ แล้วก็ไปฝึกกันเลย น่าจะเล่นกันได้ไม่ยากครับเพลงนี้ The Yellow Rose of Texas นะครับเพลงก็ซ้ำไปซ้ำมาในโน้ต เน้นที่เสียงสูง นักเรียนจับจังหวะได้ก็ไม่มีปัญหาครับ นะครับขออีกรอบ ก่อนจากกัน เพื่อความเข้าใจ โอเคไหมครับ อ่าอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรา ไปฝึกกันเลยแล้วก็ส่ง นะครับใครส่งมาก่อนนี่เดี๋ยวจัดเต็มให้ โอเคนะครับอ้าวเตรียมว่า two three four ไปหนึ่งสองสามซอนมีซอนซอนซอนลาซอน ฟามีซอนโดเรมี มีมีซอนซอนมีมีเร โดทีโดเรมีเร ซอนมีซอนซอนซอนลาซอน ฟามีซอนโดเรมี ซอนซอนฟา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 มี เรโดซอนมีเรโด จบมีแค่นี้ ทั้งหมดทั้งมวลขอให้เข้าใจจังหวะ ลองโน้ตได้ก็เล่นได้ครับไม่มีปัญหา นะครับ ก็หวังว่าคงเล่นกันได้ทุกคน แล้วก็ ฝึกรีบฝึกไป แต่เพลงนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะก็เอาทั่วๆไป แล้วพบกันใหม่นะครับในบทเพลงต่อๆไป นะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพ นะครับ แล้วก็ส่งมานะ <laughs> แล้วก็ส่งมานะ นะครับ ขอให้มีความสุขครับในการฝึกดนตรีเมโลเดียนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ นะครับเดี๋ยวจะหาเพลง ไม่ยากครับสำหรับ I P.4 นี้ระดับนี้ ผ่านเพลงสรรเสริญมหาฤกษ์มาแล้วสบายมาก เล่นได้ทุกเพลงแล้วช้าเร็วเท่านั้นเอง นะครับ เราพบกันใหม่ครับ ฝึก ให้ได้ทุกคนนะครับ แล้วก็เล่นให้คล่องเลยนะ นะครับสำหรับ ช่วงนี้ นะครับ สวัสดีครับสู้ๆครับทุกคนแล้วพบกัน